สวัสดีครับ กลับมาพบกับบอลโอเคกันอีกครั้ง วันนี้เป็นวันอังคารที่ สี่ กรกฎาคมครับ กลับมาเจอเจอทีเด็ดตัวเน็ตติดดาวกันเหมือนเดิม คัดเฉพาะคู่ที่มั่นใจสุดจัดชุดจัดเดี่ยวของมัตตมี ค่ำคืนวันนี้มีมาฝาก สอง อี พี นะครับ อี พี หนึ่ง สองคู่ในศึกคอนคาเคฟโกครับ อี พี สอง สองคู่ในศึกเมเจอร์ลีกสหรัฐ และตอนนี้ท่านกำลังรับฟังอยู่ที่ อี พี สอง ศึกเมเจอร์ลีกสหรัฐ สองคู่ครับ อินเตอร์ไมอามี่ โคลัมบัสครูซ ออร์แลนโด และก็โตรันโตนะครับ ห้ามพลาดด้วยประการทั้งปวง ฝากทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมรับฟัง กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามกันไปด้วยขอบพระคุณมากๆครับ เรามาเริ่มเช็คข้อมูลสองพูลด้วยนะครับเกมคู่แรก อินเตอร์ไมอามี่กับโคลัมบัสครูซ เมเจอร์ลีกสหรัฐแข่งขันกันตอน หกโมงครึ่ง สนนราคาให้ทีมเยือนโคลัมบัสครูซบุกมาต่อที่ปอปาลบห้า อินเตอร์ไมอามี่นะครับเป็นทีมอันดับที่ ยี่สิบเจ็ด ของตารางนะครับ มีอยู่แค่ สิบหก คะแนน ผลงาน ห้า เกมหลังสุดชนะ หนึ่ง เสมอ หนึ่ง แพ้ สาม เป็นทีมโซนท้ายนะ พื้นที่สีแดงนั่นแหละ ส่วนทีมเยือนโคลัมบัสครูซ เป็นทีมกลุ่มนำอันดับที่ ห้า ของตารางครับ มีอยู่ สามสิบสี่ คะแนน ผลงาน ห้า เกมหลังสุดชนะ สี่ เสมอ หนึ่ง ก็ต้องบอกนะครับว่าเกมคู่นี้เนี่ย ถ้าพูดถึงความเป็นเกมเหย้าเกมเยือนเนี่ย นี่คือสิ่งที่อินเตอร์ไมอามี่มีดีกว่าโคลัมบัสครูซคือความเป็นเจ้าบ้าน การลงเล่นในบ้าน แต่ไม่รู้ว่าสิ่งนี้ที่มีเนี่ยมันจะมากพอ มากพอทำอะไรได้ไหม เพราะด้วยผลงานของอินเตอร์ไมอามี่ย่ำแย่ เทียบกับผลงานโคลัมบัสครูซคนละเรื่องเลย อันดับและคะแนนก็คนละเรื่องเลย ก็ต้องวัดกันนะครับว่าระหว่างอินเตอร์ไมอามี่ทีมโซนท้ายที่กำลังพยายามกระเสือกกระสนขึ้นมา ลงเล่นในบ้านจะช่วยอะไรได้ไหม แล้วโคลัมบัสครูซนอกบ้าน จะยังดีเหมือนที่ผ่านมาหรือเปล่า เพราะช่วงหลังผลงานดีไง นะชนะมาได้ถึงสี่เกมนะจากห้าเกมหลังสุด ก็ต้องมาลุ้นกันครับ แต่อย่างไรก็ตาม ส่วนของเจ้านะห้าลายสองพูโดยแฮนดิแคป ปรากฏว่าวันนี้ครับตัวพู เจ้าเลือกอยู่กับโคลัมบัสครูซทีมเยือนครบถ้วนห้าราย ช่องเสมอขึ้นสี่ลงหนึ่ง ช่องทีมอินเตอร์ไมอามี่เจ้าบ้านขึ้นสามลงสอง เพราะนั้นเอาแบบเอกฉันท์ชัดๆจ่าๆคือช่องโคลัมบัสครูซ และเลนปอปาของโคลัมบัสครูซที่บุกกันต่อปอปาลบห้า เจ้าก็ยืนอยู่กับพวกเขาในฐานะบอลต่อปรับราคาลดลงหมดเลยทั้งห้าราย ในขณะที่บอลรองอินเตอร์ไมอามี่ปรับราคาเพิ่มขึ้นหมดเลยทั้งห้าราย เพราะนั้นพูนี้แฮนดิแคปนี้ เจ้าเลือกที่จะเชื่อใจทีมเยือน บอลนอกบ้านมาต่อในบ้าน วางใส่ต่อโคลัมบัสครูซ เป็นทีเด็ดตัวเน้นสุดสิบดาวตัวที่หนึ่งครับใน อี พี สอง ศึกเมเจอร์ลีกสหรัฐครับประจำค่ำคืนวันอังคารนี้นะอยู่ต่อโคลัมบัสครูซ คู่ต่อมาเช็คข้อมูลสองพูดูแฮนดิแคป ออร์แลนโดกับโตรอนโต แข่งขันกันตอนหกโมงครึ่งเหมือนกัน เจ้าบ้านออร์แลนโดต่อที่ครึ่งควบลูก เจ้าบ้านออร์แลนโดครับอยู่อันดับที่สิบของตารางมีอยู่สามสิบเอ็ดคะแนนนะ ผลงานห้าเกมหลังสุดชนะสองเสมอสองแพ้หนึ่ง ส่วนทีมเยือนโตรอนโตเนี่ย เป็นทีมโซนท้าย อยู่อันดับที่ยี่สิบหก อ่ามีอยู่สิบเก้าคะแนน ผลงานห้าเกมหลังสุด เสมอสองแพ้สาม คู่นี้จริงๆแล้วก็คล้ายๆกับคู่ที่ผ่านมาเมื่อสักครู่นี้ เพียงแต่ว่าวันนี้ ทีมที่อันดับคะแนนดีกว่า ผลงานดีกว่า ลงเล่นในฐานะเจ้าบ้านด้วย คือมันจุดประจวบเหมาะหลายด้านเลย ในขณะที่โตรอนโตอันดับก็เป็นรองคะแนนก็เป็นรองเป็นทีมโซนท้ายผลงานก็ไม่ดี วันนี้ต้องออกมาเยือนอีกต่างหาก นะนี่คือภาพรวมของเกมคู่นี้ ราคาก็เลยเปิดมาค่อนข้างสูงสักนิดนึงถึงกลมลูก แต่อย่างไรก็ตามครับสองพูดูแฮนดิแคปจากเจ้าทั้งห้าราย ปรากฏว่าวันนี้เจ้าทั้งห้ารายเลือกเชื่อใจออร์แลนโดเจ้าบ้าน ปรับราคาลดลงหมดเลยครับในช่องนี้ ในขณะเดียวกันช่องโตโรโต้เจ้าก็ปรับราคาเพิ่มขึ้นทั้งหมดเลยครับในช่องทีมเยือน เชื่อใจเจ้าบ้านไม่เชื่อใจทีมเยือนไม่กลัวทีมเยือน ส่วนช่องเสมอนั้น ขึ้นสามลงสอง แฮนดิแคปล่ะ แฮนดิแคปในราคาครึ่งควบลูก เจ้าสี่จากห้ารายเชื่อใจบอลต่อนะครับปรับราคาลดลงในช่องบอลต่อ และสี่จากห้ารายไม่เชื่อใจบอลรองครับปรับราคาเพิ่มขึ้นช่องบอลรอง เพราะนั้นพูนี้แฮนดิแคปนี้เลือกที่จะเชื่อ ออร์แลนโดครับ ทีมอันดับที่สิบของตาราง ว่าจะชนะพร้อมกินแฮนดิแคปได้ วางใส่ต่อออร์แลนโดครับ เป็นทีเด็ดตัวเน้นสิบดาวตัวที่สอง ในศึกเมเจอร์ลีกสหรัฐประจำค่ำคืนวันอังคารที่สี่นี้ เพราะนั้นสรุปแล้ว อี พี สอง ศึกเมเจอร์ลีกประจำค่ำคืนวันอังคารที่สี่นี้สองคู่ ก็จัดไปตามนี้เลยนะครับก็เรียกว่าวางบอลต่อทั้งคู่แหละนะวางบอลต่อทั้งคู่ ของคู่แรกแม้จะเป็นบอลนอกบ้านไปต่อในบ้านโคลัมบัสครูซก็ยังดูดีกว่า ส่วนคู่ที่สองออร์แลนโดนะในฐานะเจ้าบ้านก็ดูดีกว่า นะจัดไปบอลต่อทั้งคู่นะครับส่วนท่านใดที่เข้ามาฟัง อี พี สอง แต่ยังไม่ได้ฟัง อี พี หนึ่ง ศึกคอนคาเคฟโกครับอย่าลืมกลับไปฟังนะ